แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมาทำสีอีกเช่นเคยค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นการเติมสีทั้งหัวนะคะ เป็นการเติมแค่โคนค่ะ ผมลูกค้ายาวออกมาเยอะจนถึงครึ่งหัวขนาดนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะเติมแค่โคนให้เนียนสวย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ เนื่องจากว่าผมลูกค้าเป้นะคะ จะต้องยืดเป็นประจำแล้วก็สลับกับทำสีอยู่เป็นประจำ เราก็เลยต้องหลีกเลี่ยงการทำสีซ้ำๆนะคะ บริเวณปลายผมเนี่ยต้องปกป้องอย่างดีเลยนะคะ เป้ก็เลยจะต้องดูแลผมให้ลูกค้าในทุกๆการทำเคมีค่ะ วันนี้นะคะจะเติมแค่โคนนะคะ ด้วยการที่เป้จะใช้สีโทนเดิมของลูกค้าก็คือ Pixel P42 บวกกับ S08 ของ Dipso นะคะ ทำไมถึงต้องใช้ตัว S08 นะคะ ก็คือเอามาเพิ่มให้มีความติดหม่นนะคะ ไม่ให้ออกสีสว่างจัดจนเกินไปนะคะ ก่อนอื่นเลยเวลาที่ลูกค้าจะมาเติมโคนเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าพื้นผมบริเวณปลายของลูกค้าอยู่ในเฉดประมาณไหนระดับไหน แล้วเราก็ทำการเลือกสีเบอร์ที่ตรงกับ ผมลูกค้าหรือให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ กรณีที่โคนดำยาวออกมาเยอะขนาดนี้นะคะ เป้ก็ทำการ ล้างทำความสะอาดผมให้ลูกค้าเสร็จแล้วก็มาเป่ามา 70-80% ใส่บำรุงปลายผมให้เรียบร้อยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเติมเฉพาะแค่โคน แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องใส่บำรุงหรือเซรั่มบริเวณปลายผมเพื่อปกป้องเผื่อว่า สีผมมันจะไหลมาโดน หรือว่าเวลาเราอบไอน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ เป้จะเติมแบบเว้นโคนก่อนนะคะ แบบเว้นโคนประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วต้องทำอย่างละเอียด ต้องแบ่งชั้นไม่หนานะคะ ถ้าแบ่งชั้นหนาเกินไปโอกาสเป็นท่อนและด่างค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ เวลาเราแบ่งผมแบบสองฝั่งมีร่องตรงกลาง เราก็จะต้องหวีนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยนะคะ ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ หวีเกลี่ยอย่างนี้ แล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดตรงร่องกลาง ไม่งั้นก็ด่าง เก็บรายละเอียดตรงด้านข้างแบบนี้ ทำแบบนี้หมดเลยทั้งหัวเลยนะคะ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ จะได้ในลักษณะแบบนี้ปลายผมเราจะไม่แตะเลยนะคะ ลงมาถึงชิดบริเวณที่เป็นสีผมได้เลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เป้ก็จะ พักผมไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วจะทำการทวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ การทวนซ้ำก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นการเก็บงานแต่ยังไม่ลงโคนนะทุกคน เป็นการทวนบริเวณที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ย ตอนที่หลังจากที่เราพักผมไปแล้วนะคะ ทวนว่าตรงไหนที่ยังติดสีไม่สม่ำเสมอ ตรงโคนเราจะลงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เราจะทวนแบบนี้เป็นชั้นเท่าเดิมเลยค่ะ ชั้นเดิมที่เราเคยแบ่งไว้เป็นชั้นบางๆ ทวนให้หมดทั้งหัวเสร็จแล้วเราก็จะห่อแล็บใสแบบนี้เอาไว้นะคะ ประมาณ 5-10 นาที เสร็จแล้วก็จะมาผสมสีเติมโคนตอนเติมโคนนะคะ สีเหมือนเดิมแต่เป้จะลดค่าไฮลงมานะคะ ลดค่าไฮลงมา ตัวสีสว่างนี้จากเดิมเราใช้ตามกล่องเลย 12% ตอนนี้เราก็ลดลงมาเลยนะคะ เป็นแค่ 9% นะคะ แล้วเราก็จะ ใช้ตัวS08 เข้ามาบวกเพิ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อให้ได้ความหม่นเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวเวลาลูกค้าสระไปเรื่อยๆ เขาก็จะสว่างเท่าปลายเองนะคะ ตรงโคนเราก็ทำให้ติดหม่นเอาไว้ดีที่สุดค่ะ ผมจะได้ไม่ต้องติดส้มติดทองเวลาผมลูกค้าเฟดออกไปนะ ไล่เติมโคนอย่างละเอียดเหมือนเดิมเลยค่ะ ลงให้ทั่วทั้งหัวเสร็จแล้วเป้จะอบไอน้ำให้ลูกค้า 10 นาทีเท่านั้น ใครไม่อบก็ได้นะคะ ก็พักผมไว้ประมาณ 15 นาที ถ้าไม่อบไอน้ำเนาะ แล้วก็ห่อแล็บใส่รักษาอุณหภูมิไว้นิดนึงค่ะ หลังจากที่เราอบไอน้ำให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ ตามเวลากำหนดเราก็พาลูกค้ามาล้างผมค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนวดนวดคลึงๆนะคะ ลูดมาถึงปลายผมเลย นวดคลึงแบบนี้อยู่ประมาณ 3 นาทีนะคะทุกคน แล้วเราก็ถึงจะใส่แชมพูเพื่อสระทำความสะอาดทำทรีทเมนต์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมา จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เติมแค่โคนจริงๆนะคะ ออกมาจะสวยเนียนแบบนี้ ตรงโคนจะติดหม่นกว่าตรงปลายนิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆ แล้วเดี๋ยวเวลาลูกค้าสระไปเรื่อยๆ สีเฟดจะสว่างเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ ลูกค้านะคะ เคสนี้ก็จะต้องเติมโคนแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ทำการยืดสลับกับเติมโคนแบบนี้ โทนสีเดิมแบบนี้ตลอดนะคะ หลังจากเซตผมแล้วลูกค้าให้เป้ตัดเป็น layer ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เซตผมเรียบร้อยออกมาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ การเติมโคนสามารถทำได้ แต่ต้องทำอย่างละเอียด วิเคราะห์โทนสีผมเฉดสีผมลูกค้าบริเวณปลาย ให้เป๊ะให้แม่นยำแล้วเราจะเลือกสีออกมาเติมให้ลูกค้าได้ smooth ค่ะสำหรับวันนี้เป้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเป้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เป้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ